สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ เป็นตัว TRD Sportivo นะครับ ขับ 4 นะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดที่ว่าเป็น Black Top Two Tone นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูรอบคันก่อนนะครับ แล้วก็อธิบายรีวิวรถให้ดูด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี 18 นะครับ แล้วก็เลขไมล์139,000 กว่ากิโลตีว่า140,000นะครับ รถ เดิมหมดเลยนะครับ ยกเว้นฝากระโปรงหน้ามีเปลี่ยนมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ จุดอื่นสีเดิมหมดเลยนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนโตโยไทมานะครับ AT นะฮะปี 24 มาเปลี่ยนยางมาวิ่งยังไม่กี่กิโลเลยนะครับ จุดอื่นสีเดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ก็มีเฉพาะฝากระโปรงหน้านะครับ ที่ว่าเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังนะครับ ลูกค้าก็จอดรถไว้หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตัวฝนตกลมพัดแล้วก็เบื้อง กระเบื้องหลังคาลงมาใส่ตรงเนี้ยเขาบอก แล้วมันบุ๋มลงไปปุ๊บ ลูกค้าก็เอาไปเคลมที่ ศูนย์โตโยต้านะครับ แล้วทีนี้ ทางศูนย์บอกว่าถ้าประมาณนี้มันเคาะได้นะครับ แต่จะทำสีให้แต่ทางลูกค้าไม่ยอม ลูกค้าบอกว่าเขามีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ก็ขอเปลี่ยนเลยนะครับ โอ้โห เสียดายมากนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนฝากระโปรงและทำให้ตัว ฝาหน้าน็อตขยับแค่นั้นครับ จุดอื่นคือเดิมหมดเลยนะครับ รถเน้นจอดซะมากกว่านะครับ แต่ถามว่าดีไหมสำหรับคนซื้อผมว่าดีนะ เพราะว่าได้ราคาถูกนะครับ เพราะว่าคันนี้ ผมตั้งราคาอยู่แค่ 799,000 บาทนะครับ Black Top Two Tone Legender นะครับ ดูน็อตไม่ขยับหมดเลยครับ สีแดงเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนัง นะครับ ดู เม็ดอาร์คอะไรคือเดิมหมดเลยครับ รถสวยมากนะครับ ดูลูกค้าดูแลดีหมดทุกอย่าง ซอกเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ ใครที่รับได้นะครับ ลองมาดูคันนี้ผมบอกเลยถูกขนาดผมเอาปี 16 มาขายนะครับ ขับ 2 ตั้ง 699 คนโทรกระจายเลยครับ อันนี้คือรถปี 18 แล้วได้โฟวินด้วย นะครับ เห็นไหม สวยๆเลยรถนะครับ เบาะดู ยังสวยกิ๊บเลยเบาะมีแค่ตรงนี้ครับ นะครับ ที่ว่าเป็นรอยนะครับ แต่เก็บได้ นะครับ รถสวยกิ๊บนะครับคันนี้ดูภายใน นะครับ ขายราคาบ้าบอเลยครับ ราคานี้ผมบอกให้ในตลาดยังขายอยู่899เลย ผมขายถูกกว่าที่อื่น100,000อะนะครับ ถ้าลูกค้าคิดว่ามันคุ้มแล้วก็รับได้ตรงจุดนั้นนะครับ ลองมาดู นะครับ รถสวย และ Legender ได้ TRD ตัวท็อปด้วย ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะมาเป็น Legender นะครับ แล้วก็ ภายในตกแต่งมาค่อนข้างสวยนะครับ ประดับตกแต่งด้วยตัว Kevlar นะครับ เบาะเป็น two-tone ดำแดงนะครับลำโพง JBL 10 จุด ดูช่วงล่างนะครับ สวยๆกริบดูยางแม็กพร้อมใช้เลยครับคันนี้ นะครับ อันนี้ลูกค้าติดตัวกันรอยฝาท้ายมากับตัว Fortuner ตัวนี้ที่เขานิยมกันที่เป็นไฟท้าย ตัวนี้อาจจะดูลายๆนิดนึงนะ แต่จริงๆเขาแค่ติดกันรอยมา ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เวลาเรายกของนี้มันจะโดนตรงนี้นะครับ นี่ TRD Sigma 4 นะครับ สวย ดูภายในนะฮะสะอาดสะอ้าน นะครับ ดู นะครับน็อตไม่มีขยับเลยครับอาร์คเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับ ผมรีวิวกันตรงๆหมดแล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน แต่ผมเชื่อว่าราคานี้ยังไงก็ไม่รอดนะฮะอยู่ไม่นานแน่นอน นะครับเขาขาย899อ่ะ นะครับ แล้วผมขาย799เอง รถสวยขนาดนี้ คันอื่นที่ขาย899ไม่รู้สวยเท่าผมไหม นะครับ ผมบอกเลยนี่ถ้าคนที่แบบเขาชอบแต่งนะ <laughs> ไปใส่ฝา Kevlar นะ ฝาคาร์บอนจบเลย <laughs> แต่จริงๆ <coughs> อยู่ที่คนชอบครับ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนฝาคาร์บอนคือจบเลย แต่ฝานี้คือมันฝาศูนย์โตโยต้าเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคือ มันมีฝาแกะมาแค่นั้นครับ เปลี่ยนฝาหน้ามานะครับ ดูความสวย แล้วได้ TRD Fortuner TRD Black Top 4 Wheel ด้วยนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยหายากมาก ในลานประมูลยังจบ 703,000 704,000 703,000 704,000เนี่ยยังไม่รวม VAT กับค่าดำเนินการนะฮะรวมแล้วก็คือประมาณ 780,000 790,000แล้ว นะครับ แล้วก็ซื้อ 790,000แล้วเขาจะมาขายเท่าไหร่ ก็ต้องขาย 800,000 กว่า ก็ตั้งแล้วนะ899 85 86อ่ะนะครับ ตัวนี้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ น็อตแก้มไม่ขยับเลยนะครับ เห็นไหมฮะ หลังคา นี่ ดู อันนี้คือหลังคาดำมาจากโรงงานเนาะตัวนี้ ลำโพงเห็นไหมเป็น JBL นะครับ JBL หมดเลย ข้างหน้าก็ JBL นะครับ แล้วมีถ้าตัวท็อปมันมีตัวซับตรงฝากระโปรงหลังด้วยนะครับอันนั้นคือมาจากโรงงานเลย นะครับ อ่ะลองดูสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้เลย หน้าห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ คันนี้มีคนมาขอตัดแล้วแต่ว่าผมยังไม่อยาก <laughs> ผมอยากขายลูกค้ามากกว่านะครับ ลองดู นี่ มีแต่พ่อค้าส่งออกจะเอาจะตัด ก็ยังไม่อยากแล้วกันเห็นไหมเดิมหมดเลยครับ มีแค่ฝาหน้านะที่แกะมาเปลี่ยนมาแค่นั้นครับ อันนี้ฝาโรงงานฝาศูนย์โตโยต้าเคลมประกันชั้นหนึ่งมานะครับ ดูน็อตไม่มีขยับไม่มีอะไรเลย นะครับนี่เห็นไหม อาร์คเดิมอะไรเดิมหมด แก้มไม่แกะนะครับ เห็นไหม ดู จริงๆถ้าเหมือนคนที่จะเอาไปปั้นนะถ้าคนศูนย์เต็นท์อื่นเข้าไปเปลี่ยนฝา แล้วก็เก็บหัวน็อตแต่ผมไม่ได้ทำอ่ะผมถือว่าราคานี้ <laughs> ผมขายถูกแล้ว นะครับ ก็เทียบดูถ้าซื้อ Rocco ปี18ขายกัน78 79อันนี้ Legender นะครับTRD นะครับ ขายกันเท่ากันนะครับ เอาที่ใครสะดวกนะฮะเราไม่ยัดเยียดกันนะครับขายรถ ถ้าชอบค่อยมาดูอ่ะดูภายในนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน นะครับ สตาร์ทเครื่อง นี่เปิดแอร์นิดนึงร้อนเลยฮะ ก็ ตัวนี้มีระบบขึ้นลงทางลาดชันนะครับ Eco Power Mode นะครับแล้วก็ 4 Wheel หมุนเลย นะเรียบร้อยก็จับแล้วครับอันนี้ 4 High นะ ลอง 4 Low นะครับ กดแล้วก็หมุน ต้องให้จังหวะเขานิดนึง กดหมุน ต้องให้จังหวะเขานิดนึง โอเค อ๋อต้องอยู่เกียร์ว่าง <laughs> ผมว่าอยู่ทำไมไม่เข้า ผมไปเข้าเกียร์ D โอเคเรียบร้อยครับ สนใจก็ทักหรือโทรหาน้องเบียร์ได้เลยนะครับ เบอร์ 0852374942 นะครับคันนี้ทำการบ้านก่อนนะครับรถใหม่ป้ายแดง1,799,000นะครับ เขา จ่ายค่าเสื่อมให้ลูกค้าไปแล้วล้านหนึ่งนะครับลูกค้าซื้อแค่799นะครับ ลองดูนะครับยังไงสนใจก็โทรมาเบอร์ 0852374942 นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ